สวัสดีนักเรียนค่ะ เนื้อหาใหม่ของเราจะเป็นการสร้างเว็บอีกหนึ่งประเภท ที่เรียกว่าบล็อกนะคะ B L O G บล็อกค่ะ สำหรับจุดประสงค์ในคาบเรียนนี้ของเราคือ หนึ่ง นักเรียนสามารถสร้างบล็อกได้ สอง นักเรียนสามารถส่งลิงก์บล็อกได้ สาม นักเรียนสามารถตรวจสอบการส่งลิงก์บล็อกของนักเรียนเองได้นะคะ ในลำดับต่อไป บล็อกเป็นคำรวมที่มาจากคำว่า weblog นะคะ ในการแสดงข้อมูลของบล็อกนั้นจะแสดงที่เราเขียนล่าสุดไว้แรกสุด และจุดแตกต่างของบล็อกกับเว็บไซต์ก็คือบล็อกสามารถให้ผู้อ่านแสดงความคิดเห็นได้ อาชีพของผู้เขียนบล็อกเราเรียกว่า blogger นะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นว่า blogger เนี่ยเหมือนกับชื่อเว็บของเขาเลยคือ blogger.com นะคะ ก็คือเป็นชุมชนของคนที่การคนที่เขียนบล็อกนั่นเองนะคะ ทีนี้ในลำดับต่อไป คุณครูจะให้เวลานักเรียนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นในคาบเรียนของเราจะให้ไว้ที่ สิบถึงสิบห้า นาที ให้นักเรียนคิดและลองพิจารณาว่าเราต้องการสร้างบล็อกเกี่ยวกับอะไรนะคะ และเดี๋ยวลำดับต่อไปคุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปลองสร้างจริงๆ โดยทำผ่านอุปกรณ์สมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนจะมีสมาร์ทโฟนทุกคน แต่บางบางคนอาจจะไม่มีคอมนะคะ หรือไม่มีแท็บเล็ต เพราะฉะนั้นคุณครูจึงขออนุญาตทำตัวอย่างผ่านโทรศัพท์นะคะ ทีนี้นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูเนี่ยเลือกโหมดที่เป็นโหมดไม่ระบุตัวตน ถ้าเกิดเป็นโหมดที่ระบุตัวตนเนี่ย มันจะมี account ไว้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูดูก่อนในโหมดที่ไม่ระบุตัวตนนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นกดเครื่องหมายบวก เพื่อเข้าสู่เว็บ blogger.com คุณครูพิมพ์ที่ด้านบนเราเรียกว่าที่อยู่ หรือว่า address bar นะคะ ให้หนูพิมพ์ที่ address bar ตรงนี้ b l o g g e r dot com dot ก็คือจุดนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนเคยทำแล้ว นักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีประวัติการพิมพ์อยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถคลิกแล้วก็กดได้เลย คุณครูกด go แล้วนะคะ ตอนนี้จะเข้ามาที่หน้าต่างของ blogger.com นะคะ ลงชื่อเข้าใช้ค่ะ อยู่มุมบนขวามือ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์อีเมลและรหัสผ่านนะคะ พิมพ์อีเมลและรหัสผ่านนะคะ ในส่วนนี้คุณครูจะกลับมาที่ตรงนี้ เมื่อหนูพิมพ์อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏหน้าต่างแบบคุณครูนะคะ จากนั้น คุณครูคลิกที่เมนูมุมบนทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นลักษณะของเส้นๆนะจ๊ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะลูก ถ้าเกิดนักเรียนบางคนเนี่ยเคยลองสร้างมาแล้ว แล้วใช้บัญชีด้วยเมลเดิม ตรงข้อมูลนะคะ จะมีชื่อบล็อกอันเดิมอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ไม่เป็นไร นักเรียนสามารถสร้างบล็อกใหม่เพื่อใช้ในการเรียนในรายวิชานี้ไปด้วยกันนะคะ ใครที่ยังไม่มีตรงคำว่าเทคโนโลยีกับการเรียนออนไลน์ จะเป็นคำว่าสร้างบล็อกเลยนะคะ หนูคลิกได้เลยนะลูก แต่ถ้าเกิดใครที่เคยสร้างแล้วแล้วขึ้นเหมือนคุณครู นักเรียนกดที่ลูกศรด้านหลัง มันจะมีคำว่าบล็อกใหม่ นักเรียนคลิกหนึ่งครั้ง ทีนี้ขั้นตอนตรงนี้ค่ะ จะมีแค่แตกต่างกันแค่ส่วนนี้สำหรับนักเรียนที่เคยสร้างมาแล้วกับนักเรียนที่ยังไม่เคยสร้าง สำหรับชื่อบล็อกขอให้นักเรียน ใช้ชื่อที่สร้างสรรค์แล้วก็น่าสนใจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ จะเป็นในเรื่องของการเรียนหรือนอกเรื่องการเรียน จะเป็นเรื่องที่หนูสนใจ ขออนุญาตให้ตามความต้องการนักเรียนได้เลย แต่ขอให้อยู่ในกรอบของความสร้างสรรค์นะคะ สำหรับตัวอย่างคุณครูก็จะพิมพ์คำว่า เทคโนโลยีเว็บ กับการเรียน ออนไลน์นะคะ จากนั้นนักเรียนตรวจสอบคำถูกคำผิดนิดนึงนะคะ เสร็จสิ้น เมื่อหนูเสร็จสิ้นแล้ว ถ้าเกิดหน้าจอหนูเนี่ยยังไม่เห็นปุ่มถัดไปให้หนูเลื่อนขึ้นนะคะ แล้วกดปุ่มถัดไป สำหรับที่อยู่บล็อก คุณครูขออนุญาตให้หนูใช้รูปแบบเหมือนกัน โดยเป็นปี หกสี่ และเป็นระดับม ห้า เห็นไหมคะ หกสี่ห้า แล้วนะคะ นักเรียนสังเกตนะ เมื่อเรายังพิมพ์ไม่เสร็จเนี่ย เขาจะขึ้นว่าขออภัยใช้ที่อยู่บล็อกนี้ไม่ได้ แต่เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จมันจะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัตินะคะ จากนั้นให้หนูเป็นห้อง เช่น ห้าทับหนึ่ง ก็เป็น ห้าหนึ่ง ห้าทับสอง เป็น ห้าสอง ห้าทับสาม เป็น ห้าสาม ห้าทับสี่ เป็น ห้าสี่ ห้าทับห้า เป็น ห้าห้า ห้าทับหก เป็น ห้าหก ห้าทับเจ็ด เป็น ห้าเจ็ด ห้าทับแปด เป็น ห้าแปด ห้าทับเก้า เป็น ห้าเก้า นะคะ จากนั้นตามด้วยเลขที่สองหลัก ตามด้วยเลขที่สองหลักนะคะ นั่นหมายถึงถ้านักเรียนเลขที่หนึ่งถึงเก้า ต้องมีศูนย์นำหน้า เช่น ศูนย์หนึ่ง แต่ถ้าเกิดนักเรียนเลขที่สิบเป็นต้นไป นักเรียนก็ใส่เลขที่ตนเองได้เลย คุณครูขออนุญาตใช้เลขที่ห้าสิบนะคะ เพราะว่าไม่มีนักเรียนถึงจำนวนนี้มันก็จะไม่ซ้ำกับคนอื่น หลังจากนั้นต่อจากเลขที่นักเรียนขอให้เป็นชื่อจริงภาษาอังกฤษ ขอให้เป็นชื่อจริงภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอย่างของครูก็คือณฤมล ครูก็พิมพ์ชื่อตนเองลงไป สำหรับด้านหลังนักเรียนยังไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ มันเป็นระบบเขาขึ้นมาให้อยู่แล้วนะจ๊ะ จากนั้นหนูกดอย่างเช่นหน้าจอครูเนี่ยกดเสร็จสิ้น และเมื่อหนูตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว หนูกดปุ่มบันทึก หน้าจอคุณครูเนี่ยจะขึ้น ก็คือไม่ มันไม่ปรากฏกอไก่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดหนูต้องการตรวจสอบ หนูกดที่ปุ่มคำว่าก่อนหน้าได้ กดบันทึกหนึ่งครั้ง กำลังประมวลผล หนูจะสังเกตว่าตอนนี้เขาสร้างบล็อกให้หนูแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้มันจะมีเมลตอบกลับมาจาก blogger.com นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อหนูทำบล็อกแล้วเราบอกแล้วว่าผู้คนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ การแสดงความคิดเห็นตรงนี้ blogger จะส่งเมลมาแจ้งเราเช่นกันนะคะ จากนั้นหนูมาดูต่อนะลูก เราสร้างเรียบร้อยแล้ว เราจะส่งลิงก์เลย วันนี้ค่ะเราจะแค่สร้างนะคะ นักเรียนไปกดที่เมนูสามเส้นเหมือนเดิม นักเรียนจะสังเกตว่าคำว่าเทคโนโลยีเว็บกับการเรียนออนไลน์เนี่ยจะปรากฏซึ่งเป็น weblog ล่าสุดที่หนูสร้าง เมื่อหนูเห็นชื่อตรงกับที่หนูจะใช้ในการเรียนวิชาครูเรียบร้อย นักเรียนเลื่อนขึ้นนะคะ เมนูจนกว่าจะเจอคำว่าดูบล็อก คุณครูกดหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ เมื่อกดดูบล็อกเนี่ยหนูสังเกตด้านบน แล้วก็เทคโนโลยีเว็บ เมื่อขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกดเพื่อคัดลอกนะคะ คัดลอก และให้หนูเปิดแท็บใหม่นะคะ พิมพ์ พิมพ์ที่ address bar นะคะ bit dot l y slash การส่งของเราจะส่งผ่าน bit dot l y slash blogger หกสี่ นะคะ แล้วกด go เมื่อนักเรียนกดลิงก์เรียบร้อย มันจะเข้ามาสู่ฟอร์มนะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะลูก เนื่องจากว่านักเรียนเห็นเครื่องหมาย edit เนี่ย เนื่องจากว่าครูเป็นคนสร้าง แต่นักเรียนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะนักเรียนเนี่ยเป็นผู้กรอกข้อมูลนะคะ จากนั้นหนูก็ตอบชั้นเลขที่เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะคะ ชื่อสกุลและชื่อเล่นขอให้พิมพ์ตามรูปแบบของเรานะคะ เมื่อนักเรียนพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ตรงส่วนนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของคะแนน เกณฑ์คะแนนของกิจกรรมนี้ คุณครูแจ้งว่า ลิงก์เมื่อหนูส่งลิงก์มาเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณครูคลิก สามารถเข้าชม weblog ของนักเรียนได้ ที่อยู่ลิงก์ของนักเรียนเป็นไปตามรูปแบบที่เรากำหนด นักเรียนส่งลิงก์ภายในวันที่ สิบหก สิงหาคม ก็คือวันอาทิตย์หน้าใช่ไหมคะ เวก่อนเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ชื่อบล็อกของนักเรียนสร้างสรรค์น่าสนใจ ตรวจสอบการพิมพ์แล้วถูกต้อง และชื่อของนักเรียนเป็นไปตามรูปแบบที่เรากำหนด จากนั้นที่ลิงก์บล็อกนะคะ นักเรียนก็กดวางได้เลย และนักเรียนก็สังเกตนะคะ จากนั้นกด submit ได้เลยค่ะ กด submit หนึ่งครั้ง หน้าจอนะคะ ก็จะขึ้นมาบอกว่านักเรียนส่งลิงก์บล็อกแล้ว ตรวจสอบการส่งได้ที่ bit dot l y slash blogger หกสี่ check นักเรียนคลิกไปได้เลยจ้ะ และหนูรอสักครู่นะคะ ถ้าปกติเนี่ยมันจะขึ้นมาให้หนูทันทีนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ขึ้นหนูรอประมาณ ห้า นาทีนะคะ ฟอร์มมันจะอัปเดตอัตโนมัติ นักเรียนก็ลองกดดูนะจ๊ะ ทีนี้เวลาที่หนูต้องการตรวจสอบว่าของอ่าลิงก์หนูเนี่ยถูกต้องไหมนะคะ นักเรียนสามารถตรวจสอบได้โดยคลิกลิงก์นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้หนูนะจ๊ะ แบบนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าบางครั้ง หนูทำงานแล้วกลัวว่ามันจะไม่ได้ให้หนูคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ และหนูไปเปิดในแท็บที่ไม่ระบุตัวตนใหม่ เพื่อที่จะรีเช็คว่าแม้เราจะไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ เช่นคุณครูเนี่ยไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ด้วยเมลนักเรียนจะสามารถเปิดได้ไหมนะคะ โอเค อันนี้คือนักเรียนตรวจสอบเป็นเบื้องต้นและได้แล้ว อันนี้คือครบวัตถุประสงค์ของเราแล้วคือ หนึ่ง นักเรียนสามารถสร้างบล็อกได้ นักเรียนสามารถส่งลิงก์ได้ และนักเรียนสามารถตรวจสอบได้ และในคาบเรียนสัปดาห์หน้าเราก็จะมาดูกันนะคะ คุณครูก็จะมาช่วยตรวจสอบว่าลิงก์ของนักเรียนคนไหนที่มีปัญหา นักเรียนจะได้แก้ไขทันเวลานะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพ แข็งแรงปลอดภัยทั้งครอบ